เปิดธุรกิจครอบครัว ณเดชน์ คุกิมิยะ สิบหก ปีแล้วที่พ่อแม่ลูกร่วมกันสร้าง เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวของซุปตาคนดังณเดชน์ คุกิมิยะ ลูกชายของแม่แก้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเห็นความเคลื่อนไหวและการอัปเดตเรื่องงานหรือกิจกรรมต่างๆของพวกเขาผ่านทาง อินสตาแกรม ของแม่แก้วอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดคุณแม่แก้วก็ได้โพสต์ภาพคู่กับณเดชน์พร้อมพูดถึงกิจการครอบครัวที่ทำมานานกว่า สิบหก ปี นั่นก็คืออพาร์ตเมนต์ โดยเผยว่า สิบหก ปีที่พ่อแม่ลูกได้ร่วมกันสร้างพัดสินอพาร์ตเมนต์ให้เป็นที่พักที่อยู่สบายและปลอดภัย ตอนนั้นลูกก็ยังมีอายุช่วง สิบเอ็ด สิบสอง ปี ช่วยแม่ได้หลายอย่างมากดูความเรียบร้อยสวยงาม อันนี้อันนั้น ทำแบบนี้ทำแบบนั้น พิมพ์ข้อความทำสติกเกอร์กับพี่บรีส ติดหน้าออฟฟิศ ติดในห้องน้ำ เขียนเองพิมพ์เอง และเดินติดเองทุกห้อง ให้แม่เสร็จแล้วก็วิ่งไปให้แม่ดู และแม่ก็ยกนิ้วให้พร้อมปรบมือ เก่งมากครับ แม่ได้ยินเสียงสองหนุ่มพร้อมกระโดดชูกำปั้นเย่เย่แล้วก็รีบเข้ามากอดแม่เสียแน่นเลย แม่ก็กอดซะแน่นไม่แพ้กัน หน้ายิ้มบาน แต่น้ำตาไหลซึม ที่เรามีกำลังใจที่วิเศษที่สุดจากลูก ตอนนั้นเราก็พากันคิดถึงป๊าโยชิโอะ ป๊าก็ดูแลเรื่องไฟทั้งหมด ทุกวันนี้เวลาไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ก็จะคิดถึงป๊าตลอด คิดเห็นภาพปีนต่อไฟแก้ระบบ และตอนนี้ถึงป๊าจะนอนติดเตียง ก็ยังรายงานทุกเรื่องเกี่ยวกับพัดสินอพาร์ตเมนต์ ให้ป๊าฟังเพื่อรับรู้ และย้อนความทรงจำที่ป๊าได้ประทานให้ทุกคนในครอบครัวได้อยู่สุขสบาย รวมถึงคนพักที่พัดสินอพาร์ตเมนต์ด้วย เสียเงินแล้วก็อยากให้อยู่ดีสบายและปลอดภัย และกราบขอบพระคุณผู้อุปการะคุณทุกท่านด้วยใจ และขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านได้รับแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยทรัพย์สุขเย็นตลอดกาล และสำคัญขอขอบคุณลูกแบร์รี่และลูกบรีสมากๆด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก Instagram แม่แก้วนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ